นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่รถยนต์กระบะตู้ทึบถูกตำรวจชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาขับรถสะกดรอยตามบนถนนสายเอเชียบริเวณสี่แยกคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาก่อนที่ตำรวจจะเข้าชาร์จและก็คุมตัวคนขับรถพร้อมกับนำรถยนต์กระบะตู้ทึบมาตรวจสอบที่สถานีตำรวจภูธรรัตภูมิ จากนั้นมีแรงงานข้ามชาติชาวบังกลาเทศ 19 คนไปพบว่านั่งแออัดอยู่ภายในรถคันดังกล่าว ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าจากการสอบสวนนายสามารถพวงบุรีคนขับรถยนต์กระบะให้ข้อมูลบอกว่าได้รับแรงงานข้ามชาติทั้งหมดชาวบังกลาเทศกลุ่มนี้มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับก่อนที่จะไปส่งที่ปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้พื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาโดยได้ค่าจ้างหัวละ 3,500 บาทตลอดเส้นทางที่นำแรงงานข้ามชาติไปส่งจังหวัดทางภาคใต้จะมีนายรัฐภูมิรักสุขคนขับรถเก๋งนำทางและก็คอยใช้โทรศัพท์แจ้งเตือนหากพบด่านตรวจตำรวจจึงตามไปจับกุมตัวนายรัฐภูมิได้ที่หน้าป้อมสถานีตำรวจแพรกสุวรรณตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียง ส่วนชาวบังคลาเทศ 19 คนให้ข้อมูลบอกว่ามีการลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปทำงานประเทศมาเลเซียโดยจ่ายค่าหัวให้นายหน้าคนละ 120,000 บาทครับ